อ่าสวัสดีครับวันนี้ เรามาถึงที่สงขลาเนี่ยก็คือ เอ่อมีงานมารออยู่นั่นคือไอตัว Chevrolet Cruze หนึ่งจุดแปด นะครับใช้ กล่อง เอ็ม ที แปดสิบ ตัวนี้รถสตาร์ทเนี่ยจอดไว้เกือบสองปีแล้วเนี่ยเดี๋ยวรอเรามา พอวันนี้มาเราทำการ โปรแกรมเป็นไฟล์ ori ก่อน ลองดูไฟล์ ori ก่อนว่าทำไมมันถึงสตาร์ทเงียบ ของเดิมเป็นแบบไหนข้างในแล้วก็ดูไฟล์มาดู ถ้าไฟล์มันเสียหายเดี๋ยวลองใช้ไฟล์ ori เข้ามาทำดูก่อนว่าทำไมมันถึง สตาร์ทเงียบ แล้วต่อจากนั้นถ้ามันไม่จบก็คงจะต้องเป็นการยกเลิกอีโม เพื่อที่จะแก้ไขในรถ Chevrolet Cruze คันนี้นะครับอ่ะดูตรงนี้เราก็มาดู ตรงนี้การที่เราจะทำ เครื่องมือที่เราใช้ดูดเป็นเครื่องมือเฉพาะทางนะครับเรา ใช้เฉพาะทางของ ตัว เราใช้เป็น เอ็ม ดี เอ็ม ดี Flasher นะครับที่มา มาใช้ดูดนี่นะครับ ดี Flasher ตัวนี้มันดูดสัญญาณแคนจากตัวกล่องโดยตรงเลย การใช้ เอ็ม ดี Flasher เนี่ยครับมันจะต้องมี อุปกรณ์เชื่อมต่อก็คือใช้เป็น Scanmatic นะครับอ่านแต่ไม่งั้นมันจะไม่อ่านไม่สำเร็จนะมันระบุมาใช้ตัวนี้โดยเฉพาะ อ่าตอนนี้ก็ ทำการ อัดไฟล์เสร็จเรียบร้อยไปถึงขั้นตอนที่เราจะเอาไปลองใส่ตัวรถแล้วนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวถอดสาย อ่ะตอนนี้ เราทำการโปรแกรมยกเลิกอีโมเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนที่เราจะเข้ามาลอง อ่า ลองสตาร์ททดสอบดูครับว่ามันจะใช้ได้ไหมอะไรนะ อ๋ออ่า มา นี่ครับการยกเลิกอีโมของเรามาใส่ ตอนนี้มีตอนนี้ยังใส่ตัว วงแหวนกุญแจอยู่นะครับเราลองสตาร์ทดูก่อนนะ อ่ะ นี่ก็ สตาร์ทติดปกติ เดี๋ยวเราจะ test ให้ดูทีว่าถ้าวงแหวนเราไม่ใส่ อ่ะถอดปลั๊กวงแหวนออกแล้วนะเดี๋ยว ลองสตาร์ทดูใหม่ อ่ะ วงแหวนนี้เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ถอดทิ้งได้เลยอันนี้คือการยกเลิกอีโมเราไม่ไม่ต้องมีชิปมีอะไรแล้วเราสามารถสตาร์ทได้โดยปกติ ทันทีอ่าอันนี้ก็คืออ่าเร่งได้ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้พอดีเจ้าของก็มาอ่าลองดูอ่า คันนี้ จอดมานานหรือยัง
ก็ สาม สามเดือนน่าจะสามเดือนแล้ว
สามเดือนครับสามเดือนมีปัญหาสตาร์ทเงียบ
สตาร์ทเงียบสตาร์ทสตาร์ทไม่ได้
อ่า สตาร์ทไม่ได้ ทีนี้ก็สตาร์ทได้ต่อไปก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องอีโมอีกแล้ว ถอดพวกนี้ออกได้เลยแต่ถอดหรือจะใส่ก็ใช้ได้ ก็ ฝากถึงเพื่อนช่างแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับถ้า รถติดอีโมสตาร์ทเงียบ กู้ข้อมูลไม่ได้ส่งกล่องมาอย่างเดียวครับเราสามารถยกเลิกแล้วก็สตาร์ทได้ในตระกูลเชฟหรือ ทุกๆยี่ห้อเรารับแก้ไขนะครับ